หุ้นกู้ของบริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับออกและเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.7% นะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ BBB นะครับ 3B นั่นเองโดยบริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับบริษัทด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการ ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนซึ่งเสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้ด้วยแล้วก็ผู้ลงทุนสถาบันนะครับซึ่งจะเปิดให้จองซื้อนะครับในระหว่างวันที่ 31 นะครับวันที่ 1 วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะ31 มกราคม 1 2 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสิ้นเดือนนี้นะครับใคร สนใจก็เตรียมกำเงินเอาไว้เลยนะครับสิ้นเดือนไปจองซื้อกันนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยหุ้นกู้ของบริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนครั้งที่ 1/2566 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4.7 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับซึ่งเสนอขายไม่เกิน 2 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 2,000 ล้านบาทนะครับอยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน ปีพุทธศักราช 2565 วงเงินหุ้นกู้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 12,000 ล้านบาทณขนาดใดขนาดหนึ่งซึ่งรวมถึงการเพิ่มวงเงินการเสนอขายถ้ามีที่ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับอายุโครงการมีทั้งหมด 2 ปีซึ่งได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2565 นั่นเอง เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับโดยอันดับ เครดิตนะครับอย่างที่บอกนะ 3B นะครับ BBB แนวโน้มอันดับเครดิตลบโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเองนะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งระยะเวลาการจองซื้อวันที่ 31 มกราคม และ 1-2 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ปีนี้นั่นเอง โดยการเสนอขายนะครับในแต่ละธนาคารก็จะมีการจัดจำหน่ายนะครับ วิธีการที่แตกต่างกันนะ แต่หลักๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปจองซื้อหน้าเคาน์เตอร์นะครับของธนาคารของสถาบันทางการเงินนั้นๆ ของบริษัทหลักทรัพย์นั้นๆได้แล้วก็บางแห่งนะครับก็สามารถจองซื้อนะครับผ่านออนไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีระบบ นะครับผ่านเว็บไซต์ ผ่านระบบ เกี่ยวกับ banking นะครับของแต่ละธนาคารนะครับ ซึ่งอิเล็กทรอนิกส์นะ electronic banking เนี่ยก็สามารถจองซื้อได้นะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็ลองจองดูเดี๋ยวคงจะมีการทำคลิปนะครับในส่วนของการจองซื้อผ่านสถาบันทางการเงินต่างๆนะครับออกมา คำเตือนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้นะครับและเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีนะครับการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือคณะกรรมการ กำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายแต่อย่างใดนะครับหรือการรับรองความครบถ้วนถูกต้องข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดด้วยนะครับเพราะนั้นการรับรองความถูกต้องครบถ้วน ในข้อมูลแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนถือว่าความเป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายนะครับผู้ออกตราสารหนี้นะครับเพราะนั้น หากตราสารหนี้มีข้อความ ที่ไม่ถูกต้องนะมีข้อความเป็นเท็จก็สามารถที่จะนะครับ แจ้งได้นะมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับปี 2535 นะครับ ภายใน 1 ปีนะครับนับจากที่รู้หรือควรรู้ ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นะครับ เป็นเท็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้ โปรดทำความเข้าใจเนี่ยสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทเลยนะครับ